ค่ะ วันนี้ยายแล้มอยากทำก็จะมาทำเมนูง่ายๆหัวไชโป๊วผัดไข่ค่ะ พอยายแล้มรีบอีกแล้ววันไหนยายแล้มก็รีบนะคะทำเวลาตลอดเลยหัวไชโป๊วของแล้มก็จะยายแล้มก็หั่นเป็นอย่างนี้ค่ะ หัวไชโป๊วหั่นอย่างนี้นะคะแล้วก็มีไข่หนึ่งฟองแล้วนี่กระเทียมและหอมหั่นซอยไว้โรยค่ะว่าแล้วยายแล้มเปิดกระทะไว้แล้วนะคะจะเอา นี่ลงเลยน้ำมันนะยายแล้มจะใส่ไม่เยอะค่ะ แล้วยายแล้มก็จะใส่กระเทียมที่เตรียมไว้ นี่กระเทียมที่เตรียมไว้นะคะ ลงไป ผัดให้หอม หัวไชโป๊วผัดไข่นี้หัวไชโป๊วเขาก็จะมีความหวานความเค็มอยู่แล้วนะคะยายแล้มจะไม่ใส่อะไรเยอะเพียงจะผัด กระเทียมลงไปให้มันหอมเพื่อที่จะ ให้เขาได้กลิ่นหอมของกระเทียมค่ะ พอได้กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วเราเอาหัวไชโป๊วลงแล้วค่อยเอาไข่ตีลงนะคะ มันอร่อยจริงๆค่ะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆ คือคือดูๆแล้วเราก็ทำตามได้อะค่ะ กระเทียมยายแล้มเริ่มหอมแล้วนะยายแล้มเอาหัวไชโป๊วลง นี่ลงเลย ยายแล้มก็จะผัด เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายๆที่ยายแล้มจะทำขึ้นโต๊ะนะคะทุกคน กลิ่นหอมกลิ่นหัวไชเท้ามันมา คลุกเคล้าเข้ากันนี้มันส่งกลิ่นมาถึงเราเลยนะตอนนี้หอม ยายแล้มก็จะเอาไข่ที่เตรียมไว้เนี้ยค่ะ ตีลงไป จะตีไม่แตกมากนะคะไข่ขาวไข่ไข่แดงจะไม่เท่ากันก็ทั้งหมด ยายแล้มก็จะเอาลงตรงนี้ นี่ค่ะ กลบมา ยายแล้มทำจานเล็กๆค่ะไม่เยอะไข่ไข่ก็จะ ดูเยอะหน่อย นี่เป็นหัวไชโป๊วผัดไข่นะคะ เราเอาไข่ลงแล้วเราก็ต้องตีให้มันเข้าๆกันหน่อยนะคะกับหัวไชโป๊ว เพื่อที่มันจะได้หอม โอเคนะคะพอนี้มันเริ่มหอมแล้วนะคะมันเริ่มแห้งแห้งเข้ามาหน่อยยายแล้มก็จะใส่นี้ลงไป ใส่ต้นหอมลงไปคั่วใส่กันหน่อยนึง ให้มันได้ความเขียวของเขา มันก็จะส่งกลิ่นหอมค่ะ เดี๋ยวยายแล้มจะขอชิมดูนะคะ อ่อนไฟค่ะ อ่อนไฟ เป็นเมนูที่ง่ายจริงๆ ยายแล้มขอเอามือจับนะ อืม อร่อยเลยค่ะ คั่วให้แห้งๆหน่อย โอเค เสร็จสรรพแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ หัวไชเท้าเขามีรสชาติอยู่แล้ว ยายแล้มก็จะเอาลง ลงจานเนาะ นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูจากบ้านยายแล้มนะคะ ขอโรยต้นหอมอีกนิดนึง ยายแล้มก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูหัวไชโป๊วผัดไข่ค่ะ แล้วก็ยายแล้มก็จะลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ยายแล้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย